แท้จริงบุคคลผู้มีปกติพบคนพาลทำตามคำของคนพาลย่อมประสบทุกข์ส่วนบุคคลผู้มีปกติพบบัณฑิตทำตามคำของบัณฑิตย่อมประสบสุขในข้อนี้มีวิภันติกะภิกษุเป็นอุทาหรณ์ ดังได้สดับมาภิกษุนั้นเป็นสัทธิวิหาริกของพระมหากัสสปะเป็นผู้ได้จตุตฌานเห็นรูปารมณ์อันเป็นข้าศึกในเรือนแห่งลุงของตนแล้วก็มีจิตผูกพันในอารมณ์นั้นสึกแล้วถูกไล่ออกจากเรือนเพราะเป็นคนขี้เกียจคร้าน เชื่อคำของพวกปาปมิตรเที่ยวเลี้ยงชีวิตด้วยอยู่ด้วยโจรกรรม วันหนึ่งเขาถูกพวกเจ้าพนักงานจับได้มัดแขนไพล่หลังไว้มั่นแล้วจึงเอาหวายเคี่ยนคราวละสี่สี่นำไปสู่ตะแลงแกงทางประตูด้านทิศทักษิณแห่งกรุงราชคฤห์ วันนั้นพระมหากัสสปะเข้าไปสู่พระนครเพื่อบิณฑบาตเห็นเขาแล้วขอให้พวกเจ้าพนักงานคลายเชือกมัดให้หย่อนแล้วกล่าวว่าเจ้าจงนึกถึงกรรมฐานที่เจ้าอบรมไว้ในกาลก่อนอีกเขารับคำของพระเถระแล้วยังจุจทานให้บังเกิดขึ้นอีก ถูกพวกเจ้าพนักงานเหล่านั้นนำไปสู่ตะแลงแกงแล้วให้นอนหงายบนหลาวก็ดีถูกขู่ด้วยอาวุธทั้งหลายก็ดี ก็ไม่กลัวพวกเจ้าพนักงานเห็นเขาไม่กลัวจึงทูลแด่พระเจ้าพิมพิสารพระราชารับสั่งว่าพวกท่านจงปล่อยมันแล้วเสด็จไปสู่พระเวฬุวันทูลแด่พระศาสดาพระศาสดาประทับนั่งในพระเวฬุวันทรงแผ่รัศมีไปแสดงธรรมแก่เขา เขาได้ฟังเทศนานั่งอยู่บนปลายหลาวนั่นแลพิจารณาสังขารยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ได้เป็นพระโสดาบันแล้วไปสู่สำนักของพระศาสดาทางเวหาส บวชแล้วบรรลุพระอรหันต์ในท่ามกลางบริษัทพร้อมทั้งพระราชานั่นเองดังนี้แล เรื่องวิภันติกะภิกษุในตัณหาวรรคพระธรรมบทจบ อีกในหนึ่งคนพาลทั้งหลายย่อมยังตนและหมู่ชนผู้ทำตามคำของตนให้พินาศด้วยสิ่งที่ตนถือเอาชั่วเหมือนปาปชนทั้งหลายมีพระเทวทัตเป็นต้นฉะนั้น ดังได้สดับมาพระเทวทัตผนวดตามเสด็จพระศาสดาเป็นผู้มีฤทธิ์อย่างปุถุชน ต่อมาภายหลังได้เป็นผู้มีลาภสักการะอันพระเจ้าอาชาติศัตรูทรงธรรมเธอถูกลาภสักการะครอบงำยังจิตอันเป็นบาปให้เกิดขึ้นว่า เราจะปกครองภิกษุสงฆ์ดังนี้แล้วก็เสื่อมจากฤทธิ์พร้อมกับจิตตุปบาท วันหนึ่งได้ไปสู่พระเวฬุวันถวายบังคมพระศาสดาทูลว่าพระเจ้าข้าบัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระชราแก่เฒ่างอมแล้ว ขอจงทรงขวนขวายน้อยตามประกอบที่จะทำสุขวิหารเถิดข้าพระองค์จะปกครองภิกษุสงฆ์เองขอพระองค์จงมอบภิกษุสงฆ์ให้แก่ข้าพระเจ้าเถิด ถูกพระศาสดาทรงรุกรานด้วยพระวาจาว่าพระเทวทัตกลืนกินปัจจัยสี่เหมือนกลืนกินก้อนเขละแล้วทรงห้ามเสีย จึงเป็นผู้ไม่พอใจผูกอาฆาตในพระศาสดาแล้วหลีกไปในกาลต่อมาเธอคบคิดกับพระเจ้าอาชาติศัตรูส่งพวกนายขมังธนูไปเพื่อจะปลงพระชนพระศาสดาเสีย เมื่อนายขมังธนูเหล่านั้นบรรลุปฐมผล แล้วพากันกลับมาจึงขึ้นภูเขาคิชฌกูฏด้วยตนเองกลิ้งศิลาทำโลหิตปุบาตกรรม ให้ปล่อยช้างนาลาคีรีเพื่อปลงพระชนพระศาสดาให้ได้อีกก็ไม่อาจจะให้พระศาสดาสิ้นพระชนได้เธอมีลาภสักการะเสื่อมตั้งแต่นั้นมาประสงค์จะเลี้ยงชีวิตด้วยความหลอกลวงจึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลขอวัตถุห้าประการว่า ดีละพระเจ้าข้าภิกษุทั้งหลายพึงเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัตรเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ใช้ผ้าบังสุกุลเป็นวัตรอยู่โคนไม้เป็นวัตรไม่พึงฉันปลาเนื้อตลอดชีวิตพระศาสดาไม่ทรงอำนวยตาม เธอกล่าวว่าใครต้องการจะพ้นจากทุกข์จงมากับเราดังนี้แล้วพาพวกภิกษุผู้ที่เชื่อคำของเธอยังชนผู้เลื่อมใสในวัตถุอันปอนให้ยินยอมด้วยวัตถุห้าประการให้ออกปากขอปัจจัยในตระกูลทั้งหลายบริโภคภาคเพียรเพื่อทำลายสงฆ์นั่งร่วมกับบริษัทของตนในอุโบสถแล้วกล่าวว่าวัตถุทั้งห้านี้ควรแก่ท่านรูปใดท่านรูปนั้นจงจับฉลากเมื่อภิกษุ500รูปผู้ซึ่งไม่ฉลาดในพระธรรมวินัยพากันจับฉลากแล้วทำลายสงฆ์ไปสู่คยาศีสาวิหารตั้งแต่นั้นมาเธอได้เป็นผู้อาพาธตลอดทั้ง9 เดือนประสงค์จะเยี่ยมพระศาสดาพวกสาวกของตนเอาเตียงน้อยหามไปสู่กรุงสาวัตถีถึงขอบสระโบกขรณีอันตั้งอยู่ภายนอกพระเชตวันก็เข้าไปสู่แผ่นดินในที่นั้นเองบังเกิดในอเวจีมหานรกแล้วเรื่องพระเทวทัตจบ